รัก 7 ปีสุกงอม นางเอกช่อง 8 ควงแฟนหนุ่มนักธุรกิจเข้าประตูวิวาห์ชื่นมื่นขึ้นแท่นเจ้าสาวไปหมาดๆสำหรับนางเอกสาวสวยจากช่อง 8 จูน ชลฤดี อมรลักษณ์ที่ก่อนหน้านี้เดือนตุลาคม ถูกแฟนหนุ่มทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 7 ปี โดยจูน ชลฤดีได้โพสต์ภาพนาทีถูกสวมแหวนขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศหนาวที่ประเทศญี่ปุ่น พร้อมแคปชั่นว่า I say yes ล่าสุดวันนี้ 4 ธันวาคม 65 จูน ชลฤดี ถือฤกษ์ดีควงแฟนหนุ่มนักธุรกิจเติงพิภูศพคุณคณูปราการนันท์เข้าพิธีแต่งงานที่โรงแรมรามาการ์เด้นกรุงเทพ โดยบรรยากาศอบอวลไปด้วยความสุข รอยยิ้มของบ่าวสาว และบรรดาเพื่อนๆคนสนิท และครอบครัวที่มาร่วมเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้ ทางเราขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ